สวัสดีครับ ผมนายยศพลอยู่โตนักเรียนระดับชั้นศึกษาปีที่5/3ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์อ้นเสนมัธยมศึกษาปีที่4/8ครับ
ขอความรู้สึกและแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกพี่ๆมาถึงจุดๆนี้ครับ
ความรู้สึกของพวกเราก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็คณะครูทุกท่าน ความรู้สึกของพวกเรานะครับ การที่พวกเราได้ไปอบรมโครงการต้นกล้าดีนี้ พวกเราต้องการนำความรู้ที่ได้ มากระจายเครือข่ายครับ มานำเสนอน้องๆ มาช่วยให้คำแนะนำน้องๆทุกคนครับ และในการที่เราไปอบรมต้นกล้าดีเนี่ยนะครับ เราได้รับเครือข่ายมากมายจากทั่วจังหวัดทั่วทุกประเทศครับ ทั่วประเทศดีกว่าครับ และน้องมิกครับที่พูดไปแล้วว่าเราได้เครือข่ายกับน้องมิกมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็อยากจะเสริมนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ท่านผู้สนับสนุนครับอย่างที่พี่มาพูดไปตอนแรกนะครับ และผมก็จะนำความรู้ที่ได้มาขยายผลและสร้างความรู้ให้กับน้องๆ ในโรงเรียนต่อไปครับ
มีอะไรจะฝากถึงรุ่นน้องหรือรุ่นพี่ต่อๆไปไหมครับ
สิ่งที่พวกเรานะครับ อยากจะบอกกับน้องๆว่า มีอะไรอยู่ในหัวครับ คิดออกมาทำเลยครับ มันจะตรงกับสำนวนจีนที่ว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนครับ
ก็ขอเสริมจากพี่มาร์คนิดหน่อยนะครับว่า การกล้าแสดงออกนั้นสามารถทำให้เราสร้างผลงานไปสู่อนาคตได้ครับ บุหรี่ทำลายปอด
รักข้างเดียวตลอดทำลายหัวใจ
เชียบ
เชียบ